ในวันที่12ตุลาสองพันธสงมีนานพันคำวิภวันณนายกระธมนติแห่งสปปลาวได้นำพาคณะผู้แทนเข่าห่วมกองประสมสุดยอดผูน้นำญิงอาเซียนขั้งที่สองภายใต้หวัวข้อการสร้างอนาคตแบบยืนยุ่กวมรวมและเข้มแข็งการส่งเสริมผู้ประกอบการยิงในอาเซียนแบบทางไกล ให้ใต้กันเป็นประธานของสมเด็จอัคะมหาเสนาบดีเตโจหุนเซนนายกรัฐมนตีแห่งราศนจักรกัมพูเจียประธานอาเซียนประจำปี2002โดยมีบรรดาผู้นำอาเซียนรัฐมุตีต่างหน้าผู้นำญิงอาเซียนเลขาธิการใหญ่อาเซียนและแขกถึกเสริรนเข่าห่วม สำหรับต่างหน้าผู้นำมียิงล้าเมนทานนางอินละวันแก้วบุญพันธ์ประธานคณะบริหารงานศูนย์กลางสหพันธ์มียิงล้าเข่าห่วมในกล่องประชุมครั้งนี้บรรดาผู้นำอาเซียนได้ตีราคาสูงบทบาทของมียิงการฟื้นฟูเศรษฐกิจสังคมอยู่ในพักพื้นอาเซียนภายหลังการแพร่ระบาดของพยาธิโควิด -19 ซเ่งมียิงมีส่วนห่วมในขบวนการรวมของอาเซียนก็คือการพัฒนาแบบยืนยงอยู่ในภักพื้น กองประสุมได้เห็นดีสืบโอการเสื่อมสารบทบาทยิงสายเข่าในเวียวกงานและกิจกรรมต่างๆของอาเซียนรวมทั้งการจัดตั้งปฏิบัติวิสัยทัศ ประชาคมอาเซียนหลังปี2 0 0 5และแผนฟื้นฟูฮอบด้านของอาเซียนในใจส่งเสริมการสร้างความเข้มแข็งฮอบด้านให้กับไม่ญิงในแต่ละคงเขตโดยการสร้างเงื่อนไขและกลาโอกาสให้แมญิงได้เข้าถึงการศึกษาส่งเสริมการมีเวียกเหตุงานทำการเข้าถึงแรงทุนและแรงข้อมูลข่าวสารเพื่อส่งเสริมท่าแหงให้ผููประกอบการไม่ญิงจากวิสาหกิจขนาดน้อยให้กลายเป็นวิสาหกิจขนาดใหญ่ในคงเขตที่กว้วงขึ้นดัง นนัน้การสร้างควมยืนยงกว,วมรวมและเข้มแข็งในอนาคตให้กับผู้ประกอบการไม่ยิงได้เฮียกห้องให้ถูกพักส่วนและขะันแยงการเกี่ยวข้องต้องมีส่วนห่วน้ำกันพร้อมนี้ทานนายกรัฐมนตีพันคำวิพวัน ได้ย่ำวาการเล็งรัดจัดตั้งปฏิบัติแผนงานยุทธศาสตร์ว่าด้วยการเสื่อมสารบทตรบาดยิงสายในอาเซียนจะเป็นการสร้างเงื่อนไขและอำนวยความสะดวกในการสร้างความเข้มแข็งให้แก่ไม่ยิงในถูกขงเขตเรียกงานโดยเฉพาะการส่งเสริมผู้ประกอบการไม่ยิงพร้อมทางได้กาวาในทิศทางตหนาเพื่อเหตุให้บรรดากลไกแผนงานและแผนการต่างๆของอาเซียนได้หับการจัดตั้งปฏิบัติเป็นหูป,ประม อาเซียนควรสุ่มใส่สร้างทุกเงื่อนไขในการอำนวยนวยความสะดวกให้เกบรรดาผู้ประกอบการไม่ยิงให้ได้มีโอกาสพัฒนาตัวเองในด้านต่างๆไปตามเต่ลยุคสมัยของการพัฒนาเพื่อให้ไทยบรรลุเป,ป้าหมายการสร้างความเข้มแข็งให้กับไม่ยิงก็คือผู้ประกอบการไม่ยิงในอาเซียน